สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ 1-15 ตุลาคม 2567 เรามาดูกันนะคะว่าชาวพฤษภค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้ความรักของคุณนะคะช่วงนี้ชาวพฤษภรักครอบครัวเนี่ยอาจจะมีโอกาสอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่าย นะคะค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ยค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวาร และบางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำบ้านใหม่ได้ไหมได้ได้บ้านใหม่ได้ไหมได้นะคะ ตรงนี้ชาวพฤษภ นะคะส่วนคนโสดเนี่ย คนโสดก็จะมองว่าช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้พบรักนะคะ บางท่านมีได้คนมีตำหนิก็ได้ บางท่านก็อาจจะได้พบในรูปแบบ ได้เด็กเข้ามาได้ไหมได้ด้วยนะคะ แต่ก็ดาวพุธนะคะย้ายมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมนะคะพุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบานะคะอย่าไป บางท่านก็ไปหลงเด็กนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะหรือเป็นความรักแบบเสน่หาอะไรก็ว่ากันไปนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ชาวพฤษภ นะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างดาวประจำตัวของคุณเนี่ยตอนนี้ก็มาสถิตภพอริด้วยก็คือดาวศุกร์นะคะ คิดอยากจะเริ่มต้นช่วงนี้จังหวะมาคิดอยากจะบุกเบิกคิดอยากจะทำอะไรวางแผนอะไรนะคะแล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆอันนั้นก็จะเกิดขึ้นนะคะชาวพฤษภ ทีนี้มาดูกัน ปัญหาสุขภาพด้วยนะบางครั้งบางคราวเนี่ย ชาวพฤษภค่ะคู่รักครอบครัวค่ะมีโอกาสมากๆเลยนะคะคุณหรือต่อก่อนหน้านี้คุณรอจังหวะ ที่จะทำอะไรใหม่ๆโอกาสก็มานะคะตอนนี้น่าจะเป็นโอกาส คู่ค้าคู่เจรจาบางท่านนะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะช่วงนี้ นะคะหรือบางท่านอาจจะหมายถึงอะไรการทำงานอะไรใหม่ๆหุ้นส่วนใหม่ๆได้นะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณกำลังคิดตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่า อาจจะทำงานร่วมกันนะคะจะทำงานร่วมกันกับใครก็ได้นะคะเป็นการร่วมหุ้นลงทุนอะไรอย่างนั้นได้หมดหรือบางท่านจะมีหุ้นเข้ามาใหม่หรือบางท่านจะมีทีมงานเข้ามาใหม่ได้แต่บางท่านก็กำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงงานนะรองานใหม่อยู่นะคะบางท่านก็กำลังรองานใหม่ หรือช่วงนี้ชาวพฤษภค่ะภายในครอบครัว มันอาจจะมีอะไรวุ่นๆวายๆนิดนึงนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับอะไรไปเกี่ยวข้องกับบริวารก็ได้นะคะไปเกี่ยวข้องกับบริวารค่ะตรงนี้หรือคุณกำลังเร่งเคลียร์เร่งแก้ไขเร่งจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องเกี่ยวข้องกับบริวารนะคะส่วนบางท่านเป็นเจ้านายตัวเอง นะก็อยากจะได้บริวารใหม่เข้ามาด้วยไหมบริวารเก่าอาจจะมีปัญหาอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งอะนะคะคุณก็อยากจะได้บริวารใหม่เข้ามานะคะส่วนใครที่ ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน นะคะช่วงนี้ บางท่านนะคะที่ต้องทำเกี่ยวข้องกับการตลาดการติดต่ออะไรเจรจาอะไรกับลูกค้าเนี่ยช่วงนี้ยังได้โอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะยิ่งใครพวกทำพวกการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ในช่วงนี้ใครที่กำลังเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจหรือกำลังซุ่มเงียบอะไรของคุณก็ว่ากันไปหรือกำลังรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะไป ร่อนใบสมัครหรืออยากจะไปร่อนแล้วอยากจะรอคอยจังหวะเวลาโดนเรียกตัวไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะบางท่านเร็ววันนี้ค่ะไม่ช้านะคะไม่ช้าก็น่าจะมีโอกาสในการโดนเรียกตัวไปสัมภาษณ์ชาวพฤษภ บางครั้งบางคราวความรู้ที่มีติดตัวมา บางท่านคุณมีความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณรอบรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณชำนาญอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอยากจะเอาความรู้เหล่านั้นมาเริ่มต้นนะคะทำอะไรของคุณก็ได้เป็นงานฟรีแลนซ์ของคุณก็ว่ากันไปใครทำอาชีพรับงานฟรีแลนซ์ช่วงนี้เด่นนะคะชาวพฤษภนะคะช่วงนี้เด่นมาก ช่วงนี้ จะมองในมุมมองว่า มีโอกาสนะคะบางท่านได้ติดต่อเจรจาพาทีเนี่ยกับลูกค้ารายใหญ่ก็มีนะคะส่วนชาวพฤษภช่วงนี้อาจจะมีโอกาสในเรื่องของอะไรเอ่ย ถ้าจะมองในมุมมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทาง เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ไหมได้นะคะบางท่านก็ได้เดินทางไกลนะคะ ส่วนบางท่านไปเกี่ยวข้องกับงานบุญนะคะงานบุญต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะให้โชคนะ ชาวพฤษภ เพราะว่า มีดาวเกตย้ายมาเล็งคุณอยู่นะคะ แล้วก็จะมองในมุมมองว่างานอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลงานต่างประเทศนะคะต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีโอกาสสำหรับชาวพฤษภด้วย ส่วนใครที่ต้องการเริ่มต้นบุกเบิกลุยอยากจะเรียนรู้อะไรอยู่นะคะหรืออยากต้องการการเรียนรู้นะคะหรือต้องการหาข้อมูลบางสิ่งบางอย่างหรือเรากำลังอยากจะไปลงคอร์สเข้าคอร์สอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะคะตรงนั้นน่ะ อันนั้นก็คืออีกหนึ่งช่องทางที่วันข้างหน้าคุณจะแสวงหารายได้จากช่องทางนั้นจากการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นนะคะ โอเค บ้านค่ะนะคะบ้านบางครั้งบางคราวก็อาจจะมีโอกาสนะปรับปรุงบ้านได้บ้านใหม่นะคะบางท่านในช่วงนี้ด้วย มีข่าวดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับชาวพฤษภ ชีวิตเหมือนคนที่เปลี่ยนแปลงนะคะเรามองว่าชีวิตของคุณเหมือนคนที่เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นสังคมใหม่ๆเกิดขึ้นการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วน บางครอบครัว มีความพยายามนะเท่าที่เห็น บางครอบครัวกำลังนึกคิดก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะเราอยากจะบางครอบครัวอยู่กันมาเนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีลูกนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดก็ได้ว่า อยากจะมีลูกแล้วอารมณ์ประมาณนั้นความต้องการอยากจะมีลูกครอบครัวมันก็จะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะอารมณ์ประมาณนี้ไม่ใช่แบบว่าสองคนคุยไปคุยมาก็มีแค่สองคนนะคะก็อยากจะมีลูกได้ หรือคุณอาจจะกำลังเตรียมความพร้อมแล้วล่ะค่ะว่าโอเคทุกอย่างถ้ามันเข้าที่เข้าทางก็อยากจะมีลูกได้เช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นะคะถ้าสุขภาพร่างกายบางครั้งบางคราวเนี่ยจะมองเป็นในเรื่องของอารมณ์มากกว่า นะคะอารมณ์จริตอะไรมากกว่านะคะอารมณ์แบบว่า บางทีก็อยู่ดีก็มีความเครียด อยู่ดีก็อารมณ์รู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากอะไรแบบนั้นไหมไปเปลี่ยนบรรยากาศค่ะถ้าคุณรู้สึกว่ามีความเบื่อเบื่ออยากอยากนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังมีปัญหาไม่เข้าใจไม่ลงรอย กับบริวารด้วยนะคะกับบริวารตรงนี้คือใครก็ได้นะคะกับบริวารระวังมีปัญหากันไม่เข้าใจกัน สำหรับคนที่มีปัญหาความรัก นะใครก็ตามที่มีปัญหาความรักเนี่ย ก็อารมณ์ประมาณว่าตอนนี้เหมือนกับ อยู่ด้วยกันก็เหมือนกับ คนต่างคนต่างอยู่ นะคะถ้าอยู่ด้วยกันน่ะนะคะอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้อารมณ์ทำไมมันไม่ค่อยจะแฮปปี้ไม่มีความสุขอารมณ์เดี๋ยวเดี๋ยวขัดใจกันอะไรประมาณนั้นนะคะอารมณ์แบบว่าคุยบางทีก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ เรามีเหตุผลเขาไม่มีเหตุผลบางทีเราไม่มีเหตุผลอ่ะเขามีเหตุผลอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะตรงเนี้ยส่วนในบางเคสนะคะส่วนในบางเคสมีปัญหาเกิดขึ้นไปแล้ว ปัญหาตรงนี้เขาอาจจะทำอะไรให้คุณสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่ผิดใจ นะคะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันน่าจะเริ่มห่างๆนะคะบางท่านน่าจะเริ่มห่างๆส่วนบางท่านก็รู้สึกได้ไหมว่าคนของตัวเองอ่ะ เขาไม่เหมือนเดิมนะคะการไม่เหมือนเดิมก็อาจจะหมายถึงอะไรการนอกลู่นอกทางนะคะอารมณ์ประมาณนั้นหรือเขาทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะมีในเรื่องของมีคนอื่นนะคะมีคนอื่น เขาก็อาจจะไปกระลิ่มกระเหลี่ยอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นปัญหาละนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วก็ระวังทะเลาะกันด้วยไม่เข้าใจกันด้วย นะคะส่วนในบางเคสห่างแล้วแต่อารมณ์ในใจไปแอบส่องเขานะ ไปส่องเขานะคะว่าอุ้ยความรักของเขาเป็นยังไงชีวิตของเขาเป็นยังไงตอนนี้เขาเป็นอยู่เป็นยังไงนะเพราะบางท่านก็ยังตัดใจไม่ลงนะคะบางท่านก็ยัง มีอะไรที่แบบว่าก็ยังมีเยื่อใยนะคะห่างแล้วแต่ก็ยังมีเยื่อใยแต่คุณก็รู้สึกได้อะว่า ต่อให้เราไปส่อง แต่เราก็ จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ จะเรียกว่า จะให้มาเป็นแบบเดิมอ่ะ เรามองว่าชาวพฤษภจะเหนื่อยนะคะจะเหนื่อยอารมณ์ประมาณนี้นะ โอเค บางท่านก็ห่างแล้วค่ะบางท่านก็ห่างแล้วแต่เพียงแต่ว่าตัวเองอ่ะ รู้สึกถึงความเสียใจเท่านั้นเองนะคะพอเวลาไปนึกถึงเรื่องราวของเขามันก็จะเป็นทุกข์มันก็จะเสียใจก็อยู่ในช่วงของอะไรเอ่ยก็อยู่ในช่วงของคนที่ ถอยตัวออกมานะคะถอยตัวออกมาเพื่อทบทวนนะคะเพื่อทบทวนค่ะทบทวนสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะทบทวนว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้ทบทวนว่าแล้วชีวิตของเราวันข้างหน้าเราจะเป็นอย่างไรเราจะต้องไปในทางไหนนะคะ ส่วนบางท่านน่ะยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่นะเท่าที่เห็นนะ อารมณ์ประมาณว่าคบกันแหละ แต่มันก็ ห่างๆเหินๆ drop ๆนะคะเพราะมันมีเรื่อง ตัวเขาเปลี่ยนไป ตอบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเขาเปลี่ยนไป เป็นเพราะความเบื่อเบื่ออยากอยากกันนี่แหละ หรือบางท่านตัดสินใจเว้นระยะห่างกันเนี่ยแต่เขาเองเนี่ยเขาก็ต้องการการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครต่างคนต่างอยู่หรือต่างกำลังเว้นระยะห่างถอยกันคนละก้าวนะคะตัวเขากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะหรือเขาอาจจะตัดสินใจ move on ไปเลยก็ได้ นะคะอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ดีๆเนี่ย เรามองว่าฝั่งเขาเองหรือเปล่าคะที่เขามีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาพัวพัน แล้วคนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เขาเคยรู้จักนะคะเคยรู้จักด้วย หรือคนที่เขาไปมีเยอะใหญ่หรือกิ๊กเก่าหรือถ่านไฟเก่าหรือคู่เก่า ได้หมดนะคะเนี่ยค่ะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น หรือตัวเขาเองนะคะจะรู้สึกว่า เขาก็ต้องการ ทางเลือกใหม่ๆก็ได้ นะคะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรตัวจริงเสียงจริงกันและกันแต่มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่แล้วตอนนี้นะคะ พฤตินัยมันห่างแล้ว ก็เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็ต้องการเป็นตัวของตัวเองไหมเขาก็ต้องการอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่หรืออยากจะไปคุยกับคนนู้นอยากจะไปคุยกับคนนี้ไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ หรือจะมองแบบนี้ก็ได้อ่ะเขามาคบกับคุณอ่ะแต่ใจของเขาทำไมไปมีเยื่อใยยังมีเยื่อใยกับคนเก่าของเขา เขาอาจจะกลับไปติดต่อกันนะคะพูดคุยกันนะคะ ไปมีเรื่องของเยื่อใยแล้วก็บางท่านน่ะ จะมองในรูปแบบแบบว่าคุณคบกับเขาเนี่ย คุณคบกับเขาเนี่ย เขาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณหรือเปล่าอันนี้แหละประเด็นนะคะหวังผลประโยชน์อะไรคุณหรือเปล่า พอวันวันหนึ่งตัวเขา มั่นคงแล้ว หรือตัวเขาไปคุยกับคนอื่นที่มีความมั่นคงที่เขารู้สึกว่าเอ้ยคนคนนั้นมีความมั่นคงอะไรก็แต่เขาก็เริ่มตีตัวออกห่าง นะคะ เหนื่อยมากเลย ยากมาก ปัญหาตอนนี้ เชื่อว่าชาวพฤษภจะรู้สึกอะว่า เราเสียใจอะแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันยังไงมัน ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว นะคะไม่น่าจะเป็นไปได้เลยเพราะปัญหามันเยอะเหลือเกินตั้งแต่เขาเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ นะยิ่งใครเฉพาะใครที่คบกันเป็นแฟนนะ จบ คุณรู้สึกถึงการจบ คุณรู้สึกว่าถึงความรักตรงนี้มันอาจจะไม่ได้พัฒนาเลย นะคะมันยืดเยื้อมาสักพักหนึ่งละมันเป็นทุกข์สักพักหนึ่งละ หรือพฤติกรรมอะไรของเขาก็แล้วแต่ที่มีปัญหากับคุณเนี่ยนะขัดแย้งอะไรกับคุณก็ไว้ขัดแย้งอะไรกับคุณก็แล้วแต่ พูดขัดแย้งการกระทำขัดแย้งต่างๆนานาคุณรู้สึกได้ว่ามัน ไม่ค่อยจะดีขึ้นอ่ะเจ็บแต่จบค่ะเขาตอบมาให้แบบนี้นะคะเจ็บแต่จบเพราะคุณรู้สึกถึงความอึดอัดมากๆได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ทำคุณแต่คุณรู้สึกถึงความอึดอัดคุณรู้สึกว่าศักดิ์ศรีฉันมีคุณรู้สึกว่าถึงแม้ว่าเรายังมีใจอะไรก็แล้วแต่นะคะถึงแต่ตอนนี้เจ็บแต่จบ นะเพราะว่าคนของคุณน่ะ ไม่ได้แคร์ นะคะไม่ได้สนใจ และคนของคุณน่าจะมีคนอื่นนะคะน่าจะมีคนอื่นด้วยนะ คนอื่นที่เขาไปทีเล่นทีจริงหรือเอาจริงก็ตาม อ่ะมาดูค่ะฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ <laughs> ไม่ได้แตกต่างมีคนอื่นที่เขาไปคุย หรือเขาหวังผลประโยชน์อะไรกับคนอื่นก็ได้ มีคนอื่นที่เขาไปคุยค่ะ หรือความในใจที่เขาจะสื่ออะไรกับคุณเขาบอกมาว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยเขาก็น่าจะได้ผลประโยชน์จากคุณนะ แต่วันนี้เขาหมดใจนี่ นะวันนี้เขาหมดใจเขาต้องการการความก้าวหน้า หรือเขาต้องการใครสักคนหนึ่งได้หรือเขากลับไปติดต่อกับคนเก่าๆเขาก็ได้หรือตอนนี้ชีวิตของเขามันมีความสำเร็จอะไรระดับหนึ่งแล้วก็ได้ นะคะที่เขาพร้อมที่จะตีตัวออกห่าง หรือเขาอาจจะ รู้สึกว่า มีใครสักคนหนึ่ง ที่พร้อมหักหลังคุณอะนะคะตรงนี้เขาฟ้องมาอยู่แล้วว่าเขาพร้อมหักหลัง วันข้างหน้า นะคะวันข้างหน้าอะไรใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเขาจะต้องเลือกเรามองว่าเขาเลือกทางเลือกอื่นนะคะทางเลือกอื่นที่ทางเลือกอื่น มันมีผลประโยชน์จาก มีผลประโยชน์จากทางเลือกอื่นด้วยนะคะชาวพฤษภ แล้วถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์จากทางเลือกอื่นก็หมายถึงว่าเขากลับไปหาแฟนเก่ากิ๊กเก่า นะคะกลับไปหาแฟนเก่ากิ๊กเก่า หรือใครไปพัวพันกับคนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนมีตำหนิ เขาอาจจะเป็นแม่ไม้ลูกติดพ่อไม้ลูกติดอะไรก็ว่ากันไปเขาแสวงหาผลประโยชน์จากคุณไหมเนี่ยนะครับอันนี้มันมีด้วย แต่ที่แน่ๆ ความรักระหว่างเขากับคุณมันเป็นแค่ผลประโยชน์ด้วยนะ หรือไม่มีเงื่อนไขก็ได้ค่ะการที่ไม่มีเงื่อนไขเขาอยากจะมีคนอื่นอันนั้นก็สิทธิ์ของเขาเขาฟ้องมาแบบนี้นะคะแล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างจะออกแนวเห็นแก่ตัวนะเป็นฝ่ายได้อะไรจากคุณหรือเปล่า ชาวพฤษภ มองว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายได้อะไรจากคุณนะ อุ้ย เขามีความหวังด้วยเนี่ย เขาอาจจะมีความหวังการกลับไปคบกันกับคนเก่า นะคะตรงนี้เด่นมากๆเลยการกลับไปคบกันกับคนเก่าเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ต่อให้ไม่ใช่คนเก่าเขาก็คาดหวังกับคนที่เขาไปเลือกมีการพัฒนาการกันมีความชัดเจนกันนะคะมีอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับเขาเรามองว่าคนคนนี้เวลามีความรักเขาน่าจะมองผลประโยชน์มากๆ หรือเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขาหวังผลประโยชน์จากคุณไหมล่ะ แต่สุดท้ายท้ายสุด ตัวเองลอยลำตัวเองก็ตีจากอารมณ์ประมาณนั้นได้ สรุปสุดท้ายแล้วค่ะพฤษภ เจ็บแต่จบ นะเพราะคุณรู้สึกคุณอยากจะปล่อยวางแล้วคุณกำลังมองอนาคตของคุณแล้ว หรือคุณกำลังจะเลือกทางเดินใหม่ๆเลือกอนาคตใหม่ๆดีกว่านะคะความรักถ้ามันทุกข์มากเกินไปความรักถ้า มันมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรมาขวางกั้นมากเกินไปเรามองว่าคุณเลือกที่จะเจ็บแต่จบนะคะ โอเค มาดูชาวโสดกัน ชาวโสดพฤษภเป็นยังไงบ้าง ไหว โสด อยากจะบอกว่า ก่อนหน้านี้ ไม่เคยคิดอยากจะเปิดใจให้กับใครเลย เพราะรู้สึกถึงเวลามีรักทีไรก็มีปัญหา นะคะ แต่ตอนนี้เริ่มอยากจะเปิดใจแล้ว ก่อนที่ไม่เคยสนใจก็ได้ก่อนที่ปิดหูปิดตาไม่อยากจะรับรู้ไม่อยาก จะเสวนาไม่อยากจะอะไรกับใครเลยนะคะตอนนี้คุณอาจจะต้องเริ่มเปิดใจแล้วนะคะเพราะความรักครั้งใหม่มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะลองฉันอยากจะเปิดใจอารมณ์ประมาณนั้น แต่โสดบางท่านก็ไม่สนใจนะกับความรักมีเข้ามาค่ะรอบด้านคุณมีแต่คุณไม่สนใจ นะคะตอนนี้เรามองว่าคุณสนใจในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง ความก้าวหน้าของตัวเอง การวางแผนความเจริญของตัวเองในเรื่องของอะไรในเรื่องของการงานนะคะบางท่านกำลังสนใจในเรื่องของการงานชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนานานะคะ ส่วนในบางเคสที่บอกว่าเริ่มเปิดใจอ่ะ จะมองแบบนี้อ่ะ ความรักมันมาโอกาสมันมานะคะ แต่กว่าจะเปิดใจไม่ใช่เรื่องง่ายของชาวพฤษภเลยค่ะเพราะพฤษภเจอปัญหาความรักบางท่านเนี่ยจบมาแบบปุบปับฉับพลันก็มี นะคะบางท่านทุกข์มากๆกดดันมากๆบางท่านแบบว่า เรียกว่า ชีวิตนี้ฉันต้องใช้ความอดทนกับตัวเองมากๆอ่ะ นะกว่าจะหลุดพ้นมาได้แต่ณวันนี้คุณหลุดพ้นมาได้ไม่แน่นะ ความอะไรก็แล้วแต่ที่มีคนเข้ามาเนี่ยคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอาจจะทำให้คุณได้เริ่มเปิดใจแล้วนะคะ บางท่านต้องกดดันกับตัวเองมีความกดดันกับตัวเองจริงๆค่ะอึดอัดกับตัวเองจริงๆนะคะเพราะคุณเจอความรักที่แย่ๆมา แล้วก็บางท่านแบบว่า ทำไมมีรักทีไรฉันต้องผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย มีรักทีไรทำไมจะต้องเกิดปัญหา ความรักมานะคะชาวพฤษภ บางท่านได้พบเด็กนะคะ บางท่านได้เด็กกว่านะ หรือเด็กกว่ามาชอบคุณก็ได้นะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนเหมือนคนเคยรู้จักอย่างนั้นน่ะ นะคนเคยรู้จักที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็อยากจะเปิดตัวหรือเขาอยากจะใช้ความพยายามที่อยากจะลองจีบคุณน่ะ เพราะว่าถ้าชอบอย่างเดียวอ่ะ มันไม่สำเร็จแน่นะคะอารมณ์ประมาณนั้นชอบอย่างเดียวโดยที่ไม่แสดงออกก็ไม่สำเร็จก็เลยมองว่าคนที่เขารู้จักคุณเขาอยากจะใช้ความพยายามที่จะจีบคุณที่จะเปิดตัวนะคะโอเคน่าจะเป็นคนรู้จัก ใครก็ได้ที่เป็นคนรู้จัก มาจากคู่ค้าคู่ธุรกิจอะไรต่างๆนานาได้ มาจากสายงานที่คุณทำได้ชาวพฤษภ แล้วก็บางท่านก็ได้เด็กกว่าไม่เด็กกว่าก็ผู้ใหญ่กว่าไปนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น แต่น่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยนะเนี่ย มองอย่างเดียว นะคะไม่ใช่ประกาศนี่มองอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง ต้องลุยแล้ว ต้องจีบแล้ว เนี่ยค่ะตอบมาให้แล้วค่ะว่าเขาจะเร่งจีบคุณน่ะนะคะ บางท่านก็ เรียกว่ายังไงเนี่ยหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณรู้แหละว่ามีใครสักคนหนึ่งที่ชอบคุณแต่คุณก่อนหน้านี้คุณไม่ยอมเปิดใจให้กับเขาเลยก็ได้จนถึงวันนี้พอเขาเริ่มจีบคุณเริ่มเร่งจีบคุณเร่งปฏิกิริยาคุณอาจจะลองเปิดใจดูก็ได้นะคะ เพราะในหลายๆท่านอ่ะไม่นานมาเลย ไม่นานมาเองอ่ะเพิ่งผิดหวังความรักมา ความรักกำลังจะเข้ามาค่ะ เชื่อได้ว่าชาวพฤษภที่กำลังจะเข้ามานะคะคุณหวังได้เพราะอะไร เรามองว่าคุณหวังคนคนนั้นน่ะอย่างน้อยๆต้องเป็นคนจิตใจดีบ้างนะคะมีน้ำใจกันบ้างรักกันบ้างรักไม่ต้องเคลือบแคลงรักที่ไม่ต้องเห็นผลประโยชน์นะคะเนี่ยค่ะคุณกำลังจะเกิดความรักแบบนี้เกิดขึ้นความรักทางเลือกใหม่นะทำให้คุณหวังได้นะคะถ้าคุณเริ่มเปิดใจ นะ โอเคน่าจะประมาณนี้นะชาวพฤษภบางท่านได้คนมีตำหนินะคะ แล้วก็บางท่านน่ะ อารมณ์ประมาณว่า น่าจะเป็นคนรู้จักไหมอ่ะตรงนี้ การติดต่องานการติดต่อธุรกิจอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ นะคะบางท่านอาจจะได้พบรักทางไกลก็ได้แต่ถ้าคู่ธุรกิจนะ โอ้ คุณ ได้คน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่มีฐานะ เพียบพร้อมดีกว่า นะฐานะเพียบพร้อมก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ของชาวพฤษภ ถ้าคุณอยากจะเริ่มหวัง นะคะถ้าคุณอยากจะเริ่มให้โอกาสกับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องยากค่ะนะคะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยผิดหวังเคยรักร้าวมาแล้วแต่ตอนนี้เรามองว่าคุณน่าจะเริ่มให้โอกาสกับตัวเองบ้างอย่าปิดกั้นนะคะอย่าปิดหูปิดตาลองเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันอาจจะหวังได้ก็หมายถึงอะไรมีความสุขได้นะคะมีความสุขได้หวังได้แล้วก็มีความสุขได้ค่ะ ความรักกำลังจะเข้ามานะคะ บางคนก็ได้เด็กมาแอบชอบ หรือคุณไปชอบเด็กก็ได้ นะคะตรงนี้หรือคุณไปชอบเด็กก็ได้ค่ะ ได้หมดแล้วก็มีตำหนิไหมก็น่าจะมีบางท่านก็ได้พบคนมีตำหนิก็ไม่ได้เสียหายนะคะแต่ความรักตรงนี้เด่นมากๆทางเลือกใหม่รักครั้งใหม่จะเป็นรักที่ดูแลใจใส่จะเป็นรักที่ส่งเสริมจะมีใครสักคนหนึ่งไม่ช้าไม่นานที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วจะเข้ามาในรูปแบบของการส่งเสริมนะคะก็ยินดีด้วยค่ะนะคะและบางท่าน จะบอกว่า อาจจะเป็นโอกาสของคุณนะที่คุณจะสุขสมหวังในเรื่องความรัก เป็นโอกาสของคุณที่คุณจะได้ชัดเจนกับความรัก นะคะ ความรักดีๆก็กำลังจะเข้ามาน่ะมันต้องมันสุขสมหวังนี่ก็ต้องรักดีๆสิ แล้วก็ได้คนจิตใจดีได้คนอ่อนโยนด้วยอ่ะ ก็น่าจะโอเคกับคุณนะ บางคนเจอรักลวงหลอกรักหลอกลวงมานะคะ มันจะให้คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดมันกดดันมากๆเลยที่ผ่านมาใครมีปัญหาความรักใช้ความพยายามมากกับความรัก นะคะก็ไม่อยากจะแบบว่าไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรไม่อยากจะผิดพลาดอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็ กลายเป็นว่า ความรักมันถึงเขาเรียกว่ามันถึงเวลามันไม่น่าจะไปต่อสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ส่วนชาวโสด จากคนที่เคยปิดหูปิดตาจากคนที่ไม่ยอมเปิดใจจากคนที่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเสียเวลากับความรักมามากมายนะคะนับจากนี้ไปชาวโสดอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มาสะกิดคุณก็ได้นะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนรู้จักด้วยแหละ ถ้าไม่ใช่คนรู้จัก โอ้ยถ้าไม่ใช่คนรู้จัก จะมองแบบนี้ จะมองว่าเป็น ถ้าจะถามว่ากิ๊กเก่าเหรอ เอาเป็นว่าคนเคยรู้จัก นะคะเพราะตรงนี้อาจจะไม่ใช่กิ๊กก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เขาชอบคุณอยู่ก็ได้ นะคะ โอเคความรักมาค่ะ มีคนตั้งใจจะจีบคุณแล้วล่ะ เปิดใจเถอะไม่เป็นไร รักมาจริงๆคู่มาจริงๆโชคมาด้วย เพราะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าอะไรคุณกำลังจะเกิดความสุขความสำเร็จในเรื่องของความรักจะได้คู่รักที่ดีๆนะคะจิตใจดีและทั้งอ่อนโยนและเข้ามาในลักษณะส่งเสริมคุณนะคะนี่แหละมาแล้วนะคะชาวพฤษภมาเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครแบบว่า อกหักรักคุด ก็เรียกว่า บางท่านที่กำลังเลิกหรือกำลังห่างเหินมาเนี่ย ก็ยังมองว่าใจของคุณคุณก็ยังตัดใจตัดเยื่อใยไม่ลงแหละ นะถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยนะคะในวันข้างหน้าจะกลับมาคุยกันหรือคบกันเหมือนเดิมหรือคืนดีกันเหมือนเดิมแต่คุณก็รู้สึกว่ามันยาก นะคะแต่เราก็มองว่าคุณก็ยังตัดใจไม่ลงนะ ก็น่าจะประมาณนี้ของชาวพฤษภนะคะ ก็ไว้ไปติดตามนะคะไว้ไปติดตามคลิปทั่วไปนะคะชาวพฤษภช่วงนี้จะมีโชค เดินทางแล้วก็จะมีโชคด้วยบางท่านไปเกี่ยวข้องกับสายบุญงานบุญอะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่เรามองว่าช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชคดาวเกตมะเร็งรักด้วยนะคะ แล้วก็ คนโสดแน่นอนค่ะคนรู้จักเก่าๆน่าจะมีเข้ามาด้วยค่ะนะคะชาวโสด ก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้คนเคยที่เคยห่างเหินห่างหายหายหน้าตาหายตานานมากแล้วก็ได้ก็จะกลับเข้ามาก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็บางท่านก็ได้เพื่อนเก่าอยากจะมาเป็นแฟนได้หมดนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะทุกคอมเมนต์มีการอ่านผ่านสายตาหมดเพียงแต่บางคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบกลับนะขอบคุณมากๆในทุกกำลังใจทุกกำลังใจ คือแรงผลักดันทั้งนั้น แล้วก็ขอขอบคุณมากๆ FC ใหม่ด้วยขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผู้ที่สนับสนุนช่องอุปถัมภ์ช่อง ขอขอบคุณด้วยใจทุกๆท่านค่ะนะคะก็ คาดหวังว่า นะคะยังเป็นกัลยาณมิตรกันแบบนี้ ต่อไปนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ